ผมออกมาปุ๊บผมก็มากันคุยกันว่าจะไปกันวันไหนคือคุยกันได้โรงพยาบาลแล้วจะไปกันวันไหนวันเกิดไอ้ตีเดือนนั้นมันเดือนเดือนมิถุนาเราก็โอเควันนี้ทุกอย่างโป่งทุกอย่างคือว่า ตกลงกันเรียบร้อยแล้วเป็นวันชำระแค้น ไปเข้าวัดคุดด้วยไปเจอเขายืนเขายืนอยู่คนหนึ่งไม่รู้จัก
อืม
เขายืนแล้วก็ขับผ่าน ปุ๊บ ผมก็จอดพี่ยืนอยู่เนี่ยผมเดินไปหาพี่ผมฟัน ผมฟันเข้าไปเนี่ย ซึ่ง
ความในใจ รายการนี้สร้างขึ้นมาเพื่อแสดงถึงผลกรรมที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตที่ผิดพลาด แขกรับเชิญทุกคนล้วนสำนึกผิดและตั้งใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และจะไม่กลับเข้าไปในเรือนจำอีกครั้ง แขกรับเชิญไม่ใช่ฮีโร่ แต่เป็นครูชีวิตที่จะไม่ให้เยาวชนของชาติต้องผิดพลาดเหมือนพวกเขา
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type two คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube รวมหัวทีวีนะครับ กับรายการถามได้จัญนะครับ วันนี้เรายังอยู่กับคุณหนูโอรส สวัสดีครับคุณหนู
สวัสดีครับ
เมื่อกี้คุณหนูคุยกับแม่
แม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบ
เป็นแม่ใครอะ
แม่อาร์ตแม่อาร์ตกับแม่ป่า
อาร์ตโอรสมาสัมภาษณ์รายการเราบอกว่ากับแฟนที่งอนไปงอนมาเนี่ย จะเก็บเงินสามแสนแล้วจะได้ไปขอแต่งงาน ตอนนี้สามแสนใกล้ความจริงยัง
น่าจะสามพัน
<laughs> ได้แค่สามพันเอง
น่าจะสามพัน
แล้วเมื่อไหร่จะได้แต่งนะ
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้ผมก็ลุ้นอยู่ผมก็ลุ้นน้องมันอยู่
หรอ เอาเอางี้ละกัน ถ้าเกิดเหลืออีกพันหนึ่งเดี๋ยวพี่ช่วยเนาะรอครบสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
โอ้โห
เดี๋ยวพี่ช่วยอีกพันหนึ่งเนาะจะได้ครบสามแสน
ช่วยพันเป็น เป็นสี่พัน
<laughs> คราวที่แล้วจบที่โดนทำร้ายร่างกาย
ใช่เข้าโรงพยาบาล
อืม เข้าโรงพยาบาลเลย
เข้าโรงพยาบาลเลย เขามารับเลยไอ้อะไรพวกอาสาพวกอะไรรถตู้นะเขามารับ
อืมอืมอืม
มารับไป โอ้ยผมด่าหมอรู้เรื่องเลยนะ
เฮ้ย
ก็ไปถึงแล้วไม่รักษาเราอะ
เออปากยังแจ๋วเนาะ
ยังแจ๋วอยู่ด่าใหญ่เลยหูด่าหมอด่านู่นด่าเสียหายเลย
ว่าทำไมหมอไม่ไม่รักษาเรา
เออให้เรานอนอยู่เงี้ย
ก็มันต้องตามคิวเปล่าวะ
มันต้องมันต้องตามคิวแล้วมันก็ต้อง งดงดงดน้ำงดอาหารเพราะเราก็เพิ่งกินไอ้นี่ไปราดหน้า
อืม
เออเขาต้องงดอะไรหลายหลายๆอย่าง
อืม
รอหลายๆอย่างแต่เราแบบมาแล้วทำไมไม่รักษากูวะ
แต่เราไม่ อืม
ตังก็จ่ายไปแล้ว
อืม
เซ็นก็เซ็นแล้วจ่ายตังค์นี่ยังไม่รักษาอีก หูด่าแบบรู้เรื่องเลยอะ ด่าจนแบบหมอโกรธอะ
อืม อืม
ด่าหมอโกรธเลยอะ
ถ้าพี่เป็นหมอพี่จับเย็บปากเลยนะก่อนคือคือแผลเนี่ยเย็บทีหลังแต่ปากเนี่ยจับเย็บก่อนจะได้เงียบ
แต่เขาทำไอ้นี่ให้ทำแผลพวกนี้ให้แผลที่ว่ามันมันไม่ต้องเข้าห้องผ่าตัดอะ
เออ อ๋อ
แผลพวกนี้ทำให้เย็บเย็บเย็บนี่เย็บแค่นี้ตรงนี้เย็บไม่ได้ต้องเข้าห้องผ่าตัดอย่างเดียว
โอ้ตรงตรงนี้ต้องผ่าตัดเลยเหรอ
ใช่กระดูกมันโผล่มาเลยพี่ เนี่ยดูเลยเนี่ยดูศอกผมเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพหนึ่งนะอุ้ยปัจจุบันนี้กระดูกก็ยังโผล่อยู่เลย
เนี่ย เนี่ยมันตุยตุยเห็นไหมเนี่ย
เออเออ
แหลมเลยเนี่ย
นี่เป็นแผลจากคราวนั้นเลยเหรอ
ใช่ เนี่ยเป็นเงี้ยศอกผมเป็นเงี้ยแรกๆปวดมากเลยงอไม่ได้เลย
แต่ตอน
กินข้าวไม่ได้นะ
แต่ตอนนี้งอได้แล้ว
ตอนนี้ปกติ
ปกติ
ปกติใช้ได้ปกติ
หมอก็ทำอะไรทำอะไรกับตรงนี้เราอะ
ไม่รู้ว่าเขาโปะยาสลบผมไหม
ออโปยาสลบตอนนั้นกระดูกโผล่ออกมา
เออ มันใช่มันผม
จนจนป่านนี้ยังกระดูกก็ยังโผล่ออกมาเนอะ
เนี่ย
อืม
แต่อันนี้มันเป็นศอกอันนี้มันไม่ถึงอันนี้ศอกผมศอกแท้
แค้นมะ
แค้นไหมแค้นนี่
อืม
แค้นนี่ตอนนั้นแค้นนี่
อืม
แค้นเลยอ่ะโหมึงทำทำเราอ่ะ เหมือนเหมือนกับที่เราทำเขาเขาก็แค้น
เขาก็มาเอาคืนกับเรา
เรา เขาก็มาเอาคืนเรา
เรา
เราโดนเราก็แค้น
อืม
เราก็ต้องไปเอาคืน
เอามา
เอา
อืม
ผมอยู่โรงพยาบาลผมออกออกออกมาจากโรงพยาบาลผมอยู่โรงพยาบาลผมนับวันออกนะผมถามหมอให้ผมออกวันไหนบอกวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะหมอ เคสิบเอ็ดเจอกัน
อืม
พอวันที่สิบเอ็ดปุ๊บนี่ผมเก็บของเลย
อืม
ไปมาหมอไม่ให้ผมออก บอกคนไข้จะไปไหนออกไม่ได้ผมเดินเลย เดินออกเลยเดินเนี่ยไม้เท้าเนี่ย
ไม่ฟังหมอ
ไม่ฟังเดินออกเลยมารับกันเต็มเลยที่โรงพยาบาลไอ้แก๊งโอรสอ่ะ
อืม อืม
มากันเต็มเลยบอกให้ออกไม่ได้คนท่าคนไข้อย่าเพิ่งออกบอกทำไมอ่ะก็มึงอ่ะเป็นคนให้กูออกเป็นคนพูดเองอ่ะ
อืมกับหมอก็แรงด้วยอ่ะสงสารหมอจัง <laughs> แต่มันเป็นอดีตเนาะเออแล้วไงต่อเออเออ
อดีตใช่บอกไม่ได้คนไข้บอกทำไมไม่ได้มึงเป็นคนพูดเองไม่กูกลับวันนี้สิบเอ็ดเนี่ยสิบเอ็ดแล้ว ทำไมกูจะกลับไม่ได้
อืม
เราเราเราก็กลัวหมอเหมือนกัน กลัวกลัวหมอเหมือนกันนะแต่หมอก็กลัวเราเพราะว่าเราเยอะ
อืม อืมมาตั้งแกงขนาดนั้นนะเป็นพี่พี่ก็กลัว
อยู่กันเยอะ ใช่เยอะเลยอ่ะ เขาบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรานั่งคุยก่อนบอกอ้าวนั่งคุยแกตกลงมึงจะให้กูกลับปะเนี่ยอ้าวนั่งก็นั่งนะอ้าวมานั่ง หมอเขาบอกว่าคนไข้ให้ให้พวกญาติญาติคนไข้ออกไปข้างนอกก่อนได้ไหมเขากลัว <laughs> หมอกลัวให้ให้ญาติคนไข้ออกมานั่งไปรอข้างนอกอ่ะ บอกได้บอกให้เดี๋ยวพวกมึงออกไปรอข้างนอกไอ้ท็อปอยู่ก่อน ผมให้ท็อปอยู่กับผมนะ
อืม
เออมีอะไรมาให้ท็อปจัดการหมอเลยใช่ป่ะ
อุ้ย เออกับหมอก็ไม่เว้นนะ
ไอ้ท็อปอยู่ก่อน ไม่เว้น
อืมอืม
<laughs> เพราะเราเราสองคนกับหมอเราสู้ไม่ได้เลย เรา
ทำไมอ่ะ
เราสู้ไม่ได้เราเจ็บอยู่
อ๋อเราเจ็บอยู่อ๋อ
แต่แต่แต่เราเราคิดของในมุมของเราไงแต่แต่หมอเขาไม่อะไรกับเราอยู่แล้วเขา
บอกว่าจะทำอะไรล่ะเขามีหน้าที่รักษาให้แผลมันหายเขาไม่มีหน้าที่เพิ่มแผลคนไข้
ใช่เขา อืม เราคิดในมุมของเราไง
เออเข้าใจเข้าใจ
เออปุ๊บเขาเอางี้แล้วกันคนไข้ถ้าถ้าคนไข้อ่ะไม่ไม่ไม่อยากรักษาไม่อยากอยู่โรงพยาบาลอ่ะคนคนไอคนคนคนไข้คนไข้ต้องเซ็นนะ
อืม อืม
เซ็นอะไรหมอเซ็นไม่ยินยอมให้การรักษา
อ๋อใช่
บอกได้เลยหมอเพราะว่าเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเราเป็นอะไรไปหลังจากเนี้ยเขาจะไม่รับผิดชอบ
ใช่ถือว่าเป็นการตัดสินใจของคนไข้เอง
อืม ใช่
อันนี้ก็ต้องให้ให้ความเคารพหมอเนอะเพราะหมออยากรักษาแล้วไม่รักษาเองเนอะแต่มาทีหลังเกิดอะไรขึ้นมาจะมาโวยวายว่าทำไมหมออย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้เนอะ
ใช่ ทำไมแผลผมเป็นแบบนี้ขาผมมันไม่เห็นหายเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เพราะเราเซ็น ยินยอมเองใช่ไหม
อืม
เราก็โอเคหมอเอาเอกสารมาเดี๋ยวผมเซ็นเลยเขาเอาเอกสารมาเราก็เซ็นเลยไม่ยินยอมให้การรักษา จบป่ะหมอกลับแล้วนะ
อืม
บอกยัง
อะไรอีก
อืม อะไรอะเซ็นก็เซ็นไปแล้วทำไมกูกลับไม่ได้
อืม
บอกคนไข้ใจเย็น ตอนนี้ยังกลับไม่ได้เพราะว่าต้องใส่เฝือกก่อน เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินไปที่เตียงนะ เดินไปที่เตียงโอ้โหก็ต้องกระเด็กกระเด็กไปที่เตียงอ่ะบอกแล้วไปที่เตียงใส่เฝือกนี่กลับได้เลยใช่ไหม
อืม
บอกได้เลยเดี๋ยวคนไข้กลับเลยใส่เฝือกเสร็จคนไข้กลับเลย แล้วก็เดินที่เตียงเพื่อนก็เข้ามาแล้วพาเราไปที่เตียงใส่เฝือกเฝือกอ่อน แล้วก็พัน แล้วก็ให้กลับให้กลับจริงหมอให้กลับจริงเพราะเพราะเราเซ็นไปแล้วไง
ถ้าพี่เป็นหมอพี่ต้องให้เซ็นอีกอันหนึ่งละ
เซ็นอะไร
เซ็นยินยอมเป็นอาจารย์ใหญ่
<laughs>
<laughs> นี่อย่าว่าอย่าโกรธพี่นะสิ่งหนึ่งอะที่แผลข้อศอกของเราเนี่ยที่มันแบบว่ามันผิดปกติเนี่ยเป็นเพราะว่าเราออกจากโรงพยาบาลเร็วเกินไปมะนี่
อืม มีส่วน
หนู
มีส่วนพอเราออกมาแล้วเราแบบ อยากจะทำอะไรก็ตามใจ
อืมมันก็เลยมันก็เลยมีอาการปูดของกระดูกเนาะ
ใช่มันก็เลยเป็นรูปรูปมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย
อืม
หัวเข่าอีกอะไรอีก
อืม
ถ้าเราเรารักษาตามที่หมอบอกมันก็คงจะดีกว่านี้
เออแต่ตอนนั้นใจมันใจมันได้อ่ะอืม้อืม
ใจมันได ใจมันได้แต่ตอนเนี้ยตามหมอสั่งเลย
อืม
อย่าอย่าไปรั้นหมอนะทุกคนนะ
เออ ใช่บอกแฟนคลับอีกทีสิ
อย่าไปรั้นหมอนะ
อืมเวลาหมออะไรต้องต้องเชื่อฟังหมอเนาะ
เชื่อฟังเชื่อฟังเคารพเคารพหมอด้วย
อืม เลขอันหนึ่งด้วยฝากบอก
อย่าลืมกด Super Thanks นะ
<laughs> เออทันเนาะ
เน้นอย่างเลย Super Thanks
หลังจากที่ออกมาแล้วรอวันสางแค้นแล้วไงต่อ
ใช่ผมออกมาปุ๊บผมก็มากันคุยกันว่าจะไปกันวันไหนคือคุยกันได้โรงพยาบาลแล้วจะไปกันวันไหนวันเกิดไอ้ตีเดือนนั้นมันเดือนเดือนมิถุนา
อืม
เดือนมิถุนาผมออกมาพฤษภาใช่ป่ะมิถุนา ผมมาโดนฟันเมื่อวันที่สามสามมิถุนา สามสามสิบหรือวันที่สามเนี่ย แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลวันที่สิบเอ็ดแล้วก็อยู่บ้านอยู่บ้านแล้วก็มาวันเกิดตี
อืม
ยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่แหละวันเกิดตีน่าจะเป็นยี่สิบหก
วันเกิดตีมัน
ตี๋โอรสอ่ะ
เออรู้หมายถึงว่าวันเกิดตีมันจะมีความหมายยังไง
ก็คือมันจะรวมกันเนี่ย
โอ้โห
ใช่มันต้องรวมกัน
มันมันเป็นวันเกิดคนดังเนอะมันต้องรวมแก๊งกันอืมอืม
ใช่มันต้องรวมต้องรวม เราก็โอเควันนี้ทุกอย่างโป่งทุกอย่างคือว่า ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
วันนี้จะเป็นวันที่เราจะไป
แก้แค้น
อื
นี่ เป็นวันชำระแค้น
ม อืม
ไปบ่อยหนูมึงไม่ต้องไป บอกกูไม่ไปไม่ได้หรอกเรื่องมันมาจากกูกูเป็นคนโดน
อืม
กูจะให้พวกมึงไปกันได้ไงกูต้องไปด้วยโอ้โหมึงดูสภาพมึงมึง <laughs> เดินก็เดินไม่ค่อยได้เดินไม่ได้แล้วผมมันต้องใช้ไม้เท้านะ
เออ เอ้ย <laughs>
แต่
แต่ยังจะไปเองอีก
ไป
อืม
ผมต้องไป
คือใจมันได้อ่ะอืมแต่กายมันไม่ไหวก็ช่างมันแต่ใจมันได้อืม
มันได้เราต้อง เออไปก็กระดกกระเด็กขึ้นรถก็นั่งนะเอามีดมาสองเล่ม ไป
เขาเขาให้ไปเหรอ
ไอ้ ห้ามไม่ได้มันห้ามไม่ได้ <laughs> ไปปุ๊บไปกินข้าวก่อน
<laughs>
ปุ๊บตกลงกันเลยไปวันนั้นไปนี่ต่อ พอออกมาจากบ้านปุ๊บต้องมาซื้อของฝันให้ตีไปสะพานพุทธ ไปซื้อเดินหาตอนแรกจะซื้อเทวินให้มันแต่ว่ามันห้างปิดแล้ว
อืม
มันสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้ว
เอาจะซื้อรองเท้าให้
ใช่จะซื้อเทวินให้ยุคนั้นมันต้องเทวิน
อืม
พวกขายยางใส่เทวินกัน
อ๋อเขาดังเขาดังยี่ห้อนี้เขาดังอืมอืม
เออใส่ เออใส่ยี่ห้อนี้กันปุ๊บ ห้างปิดไปซื้อไม่ได้ก็เลยไปสะพานพุทธเดินดูของเอาอะไรซื้ออะไรให้มันดีวะเฮ้ยซื้อนาฬิกาให้มันดีวะ
อืม
ซื้อนาฬิกาให้มันไม่กี่ร้อยหรอกแล้วก็เขียนอะไรขอมอบให้ตี๋โอรสจาก แก๊งโอรส
อ
นี่ศูนย์หืนึ่ง
ม
เขียนไปแล้วก็เอาเอาไว้ให้ตีแต่แต่ก่อนที่จะไปถึงไอ้ตีคือเราไปกินข้าวที่ซอยกลาง
อืม
จะมีร้านขายข้าวเขาขายขายกลางคืน ปึ๊บเราก็ไปกินโหมีดเต็มเลยนะ
อืม
ใต้โต๊ะอย่างเงี้ยเหน็บเต็มเลยแล้วก็ปิดไว้ นั่งกินข้าวกัน
ตีอยู่ด้วยปะ
ตีไม่อยู่
โอ้
ตีอยู่บางกรวย
โอ้
เราก็ไปเลย ปึ๊บเราไปหายม ปืนอยู่ที่ยมกระบอกหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ปืนที่ยมปืนผมก็เหน็บไว้
อืม
เหน็บไว้ปึ๊บแล้วก็มานั่งกินข้าว กินข้าวไม่มี
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมปืนต้องอยู่ที่เธอ
ปืนต้องอยู่ผมโตสุด ตอนนั้นมีแต่เด็กๆเลยอย่างนี้ไง
อ๋อ อ๋อเราโตสุดเราต้องได้ปืนโอเค
ใช่เราต้องเอาปืนมาก่อนเพราะว่าเราได้เป็นคนยิงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อื
ปึ๊บ
มเพราะเราเป็นพระเอกพูดง่ายๆเออของสำคัญต้องอยู่ที่พระเอก
เรา <laughs> มาอยู่ที่เราปุ๊บเราไม่นั่งกินข้าว กินข้าวเชื่อพี่ตอนจ่ายตังค์ไม่มีใครมีตังค์เลยนะ
<laughs> อุ้ย แล้วทำไงอ่ะ
ไม่มีใครมีตังค์เลยนะ
เออ
ปุ๊บบอกป้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาก็ได้ไหมไม่มีใครพกตังค์มาเลย
อืม
เนี่ยเดี๋ยวฝากมีดไว้ก่อน
อืม
อยู่ใต้โต๊ะอ่ะดูให้ผมด้วยนะอย่าให้ใครเอาไปนะ
เออ อืม อืม
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
อืม
เราก็เข้าบ้านเข้าบ้านไปแล้วก็เอาตังค์มาจ่ายเขานะ
โอ้น่ารักเนอะ
เอาตังค์มาจ่ายเขาแล้วก็เอามีดไปด้วย
เออเออต้องบอกเลยนะแก๊งโอรสเนี่ยไม่เคยเบี้ยวตังค์ใครนะบอกให้เออ
เออ ไม่โอ้โหแล้วเรื่องกินด้วย <laughs>
เออเรื่องกินเนี่ยไม่เคยเบี้ยวนะบอกให้
แล้วเรื่องกินด้วยเสียนะโอ้โหเสียเรื่องไหนไม่เสียเสียเรื่องกินนี่ตายเลยนะ
เสีย เสียเรื่องเบี้ยวค่าก๋วยเตี๋ยวนี่อายนะ
<laughs> เรียบร้อยเลย
แล้วไงต่อ
ปึ๊บแล้วก็ออกมาปึ๊บ ผมมานัดเจอกันตรงนี้แต่ว่ามันมันเอามีดเสร็จแล้วผมออกมามาช้าไงมันไปกันแล้ว
อืม ออกไปกันแล้ว
ใช่มันไปกันแล้วพอผมออกมาผมก็รอรอตรงร้านข้าวเนี่ย แต่มีดไม่อยู่แล้วมันไปกันแล้วเขาบอกเฮ้ยยมไปดูอ่ะเราก็ออกขับออกมาสองคนขับคันเดียวนะสองคนผมซ้อนปึ๊บ เจอน้องเนี่ย เตบอกพี่หนี แล้วหนีอะไรวะ
เออ
มันขับมาอย่างเงี้ยหน้าปากซอยจอดอยู่นี่ใช่ไหมไอเนี่ยขับมาอย่างเงี้ยบอกพี่หนีมันก็ไปนู่นกัน ผมก็มองไปมันเป็นสามแยกโพสามต้น
อืม
ผมก็มองไปเอ้ามันมีคนนอนอยู่ตรงตรงตรงแยก แล้วพวกนั้นก็ลุมอยู่ แล้วมันก็หนีไปขับไปปุ๊บผมก็ชักปืนเนี่ยขึ้นลำเลย บ่อยโยมไปนู้น
เดี๋ยวก่อนนะเจอที่เจอคืออะไร ที่เจอคือ
มันไปเจอเจอไปเล่นใครไม่รู้ผมก็ไม่รู้
แล้วพวกใครเล่นใคร
มันออกมาก่อนแล้วก็ไม่เจอคนที่เล่นเนี่ย คือเหมือนเขาแบบว่ามาท้าทายอะไรกันนี่แหละมาท้าท้าทายกันแล้วก็เลยโดนเล่นโดนพวกผมเล่น
อืม เออโดนเล่นแล้วทำไมเราต้องหนีด้วยอ่ะ
ไม่รู้ บอกพี่หนี
ก็ในเมื่อเรากำลังได้เปรียบไม่ใช่หรอ
ใช่เขาเรียบร้อยไปแล้ว
เออ
ตายไปแล้ว
อ๋อเราเลยต้องหนีโอ้เข้าใจละเข้าใจละ
ใช่ เขาตายไปแล้ว
อืมอืม
คือเขาอยู่ตรงนั้นน่ะเขานิ่งไปแล้ว
เออเออ
ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นตายหรือเปล่า
เออเออ
ผมก็ขึ้นลำเนี่ย
เออ
ขึ้นลำบ่อยโยมขับไปนู้น
เออ
คือผมขับไปอ่ะผมกะจะไปซ้ำ
เออกลับไปซ้ำไปช่วยเพื่อนด้วยเออ
ไปซ้ำไปซ้ำคือแบบเอาให้ตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นนะความคิดตอนนั้นนะ
เออ เออ ต้องบอกเป็นความคิดตอนนั้นนะฮะห้ามเลียนแบบนะอืมอืม
ใช่มันเป็น ใช่มันเป็นความคิดตอนนั้นที่ว่ามันมันมันผิดผิดอ่ะ
อืมอืมอืม
เออแต่โยมก็ไม่ได้ไปนะ
เออ
ไอโยมเลี้ยวออกนี่
เออ
เออผมก็เลยเก็บเอานกลงผมก็เก็บเซฟไว้เหมือนเดิมปึ๊บผมก็ไปไปบางกรวยเลย ไปหายตี
ไปวันเกิดตีเลย
ใช่ไม่ได้จัดไม่ได้อะไรนะคือเนี่ยคือการจัดจัดงานวันเกิดของไอ้ตีคือการแก้แค้นเนี่ย
เออ การแก้แค้นคือการจัดงานวันเกิดตีแล้วที่บอกว่าจะไปสางแค้นปูได้ไงอ่ะยังไม่ไป
ไปเจอยังไม่ยังไม่ถึงเลยแค่แค่ออกออกมาแค่หน้าปากซอยเอง
ยังไม่ถึงเลย เออ
แล้วก็ไปเจอตรงนี้ก่อน มัน
ก็กลับไปไปหาตีละ
ก็เล่น ใช่พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บก็ไปหาตี
ไป เออ
เอาเนี่ยนาฬิกาไปให้ตี
แต่ปูเก็บไว้ก่อน
เอายังยังไม่ได้ไป
เออเดี๋ยวค่อยเก็บไว้ก่อนไปช็อปหลังอืม
ใช่ใช่เอาของขวัญไปให้ตีก่อน
เออเออ
ไปปึ้งให้ตีเสร็จปุ๊บตีไปด้วยตีบอกหนูเอาปืนมาเดี๋ยวกูพกเอง
อืม
บอกเฮ้ยตีมึงมีดก็พอแล้ว มึงมีดก็พอแล้วกูใช้ไม่ได้มึงดูขากูดิมึงให้กูใช้มีดเหรอบอกไม่เอามึงเชื่อกูมึงเอามาให้กู เอามาให้กูมึงเออมึงเชื่อกูเหอะไอ้หนูมึงเชื่อกูเอาปืนมาให้กูบอกมึงก็แบบเนี้ย
อืม
มึงให้กูถือมีดเนี่ยนะ
อืม
เอาแล้วต้องมึงเอาเอามึงมึงยิงเองก็นะเอามึงยิงเลยตีว่าให้มึงยิงเลยงานเนี้ยเออกูยิงเอง
อืม
มึงไม่ต้องยิงโอเคเพื่อนเราก็เอามีดมาสองเล่มไป ไปเลยวัดมะกอก
อืม
ไปที่บ้านเขาแหละ
เอาเลยฉากสำคัญแล้ว
ใช่เราก็ไปเลยไปที่บ้านเขา ปึ๊บ เขาไม่อยู่บ้าน
อ้าว
ไม่อยู่บ้านหรือว่าอยู่ข้างในหรือว่าไม่เปิดออกมาเนี่ยแหละแต่ว่าไม่มีคนออกมา
อืม
ใช่เรียกเลยเขาเรียกเลยปู
อืม
เรียกเลยไม่ออกมาแล้วสงสัยไม่อยู่เว้ย
เอ้ยปูมาเอ้ยปู
เออ
เอ้ยปูกูมานะเว้ยเออไงต่อ
เออ <laughs> เป็นผมผมก็ไม่ออก
เออ
เป็นพี่พี่ออกปะล่ะ
พี่ซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วล่ะตอนนี้นะ
<laughs> แต่เราก็ไม่ได้พังประตูบ้านเข้าไปนะ
อืม
เดี๋ยวมัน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องมันจะใหญ่อืม
ใช่มันไม่ได้แบบนั้นมันไม่ได้พังประตูบ้านไปไม่ได้แล้วโอเคไม่อยู่เว้ยไปดีกว่า
อืม อืม
พอออกมาปุ๊บ ไปเจอเด็กวัยรุ่นนั่งอยู่จะเป็นร้านค้าปิดแล้วแหละแล้วจะมีแค่เขานั่งกันอยู่ มีผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายสองสามคนแล้วมอไซค์จอดอยู่สองคัน ปึ๊บ เราก็จอดบอกให้ใช่พวกนี้ป่ะ น่าจะใช่
ใช่พวกนี้พวกนี้คือ
คือพวกเดียวกับปูวิทย์
โอ้ โอ้แล้ว แล้ว
ปึ๊บน่าจะใช่
พอใช้พวกเดียวกันไหม
ผมว่าใช่แหละ
เออ
ก็ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่ลงเล่นก่อน
เออเล่นก่อนเลย
เล่นเลยลงเล่นเลยโคตรไว
อุ้ย
แม่งวิ่งโคตรไว
เออ
<laughs> วิ่งโคตรไว
เป็นพี่พี่เห็นมาอย่างนี้พี่ก็ไปก่อนแล้วอ่ะ
ไปแล้วผู้หญิงกรี๊ดเลยนะ
อืม
ผู้หญิงว่าผมลงไปอ่ะผมว่าเนี่ยกระเตกกระเดกกระเดกไม่ได้ฟันใครหรอกผมอะลงไปอย่างนั้นน่ะ
อืมอืม
<laughs> ฟันไม่ได้อ่ะ
อืมอืม
ไม่ทันเขา
อืม
เขาไวกว่าเยอะแล้วก็ลงมาด้วยแล้วก็ผู้หญิงไม่ได้ทำนะผู้หญิงก็กรี๊ดแล้วก็เดินแบบกรี๊ดเสียงดังมาก ตีก็ชักยิงเลยไม่รู้ยิงใคร ตึมตึมตึมเกือบโดนกันเองไอ้ตีชอบยิงปืนชอบจะโดนกันเอง ไปอยู่ข้างหลังแล้วอยู่ข้างหน้ามันชอบยิงเข้าไปอย่างเงี้ยยิงสายเข้าไปอย่างเงี้ยไม่รู้มัน ไอ้ตีเป็นแบบเนี้ย
ยิงเดินไม่รู้ว่าจะยิงใครยิงไปงั้น
<laughs> เกือบโดนกันเอง
อ้าว
ดีไม่โดนกันเอง น่ะแล้วก็ไปต่อ เอารถเขามาอีกคันนึง เราก็ไปต่อ
อ๋อตบรถเข้ามาด้วย
ตบรถมาคันนึงตบรถมาคันนึงเสร็จเราไปต่อ
อื ม
สอนสามเลยนะพวกผมอะ พอได้คันนี้มาก็ยังมีสองสอนสองมั่งอะไรเงี้ยมันก็เบาลงก็เอามาอีกคันนึง ไปต่อ ล่องต่อเข้าไว้นี่เข้าตอนแรกจะเข้าต่อข้าวเม่า คือตอนนั้นพวกผมก็ต่อข้าวเม่าก็ถามว่าถูกกันเปล่าก็ไม่ค่อยถูกกันถามว่าถ้าไม่เจอกันก็ไม่ค่อยอะไรกันแต่คือจะเข้า แล้วจังหวะไอ้เผือกคู่ดีผมอ่ะมันเคยเป็นเด็กต่อข้าวเม่าใช่ไหมต่อข้าวเม่าผมก็เคยไปมั่วสุมอยู่เหมือนกันใช่ป่ะ ปึ๊บไอ้เผือกบอกพี่ผมขอได้ไหมต่อข้าวเม่าอ่ะผมอ่ะเด็กต่อข้าวเม่าเคยอยู่ต่อข้าวเม่า บอกได้ไอ้งั้นต่อข้าวเม่าเราไม่เข้า
อืม
เดี๋ยวเข้าวัดคุด
เดี๋ยวก่อนนะ เราจะเข้าไปต่อข้าวเม่าฟังดูเหมือนปกตินะเหมือนคนทั่วไปจะเข้าไปแต่ความหมายของมันคือกูจะไปหาเรื่องที่ต่อข้าวเม่าใช่ไหม
เออ หาเรื่องใช่ จะไปหาเรื่อง
อืม
จะไปหาเรื่องเขาจริงๆเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
โอ้ อืม แต่แบบว่ามัน
ไปซื้อเรื่องอ่ะอืม
อืมอยากหาเรื่องอยากมีเรื่อง
ตอนวันนั้นอยากมีเรื่อง
อยากมีเรื่อง
เออ
วันเกิดตีอยากมีเรื่องอืมอืมก็เลยต่อข้าวเม่าก็ขอแล้ว
ใช่ ใช่ปุ๊บก็เลย
ก็ให้เขาไป
ให้ไปให้เผือกไปไม่เข้า
อืม
ปุ๊บให้เข้าวัดคุดด้วย
เข้าวัดคูณ
เข้าวัดคุดเลยปั๊บเข้าไป
อืม
ไปเจอเขายืนเขายืนอยู่คนหนึ่ง
เป็นใคร
ผม ผมก็ไม่รู้
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
อืม
เขายืนแล้วก็ขับผ่าน ปุ๊บ ผมก็จอดผมเดินลงไปเลยนะ
เออ
ผมถือมีดอยู่ตอนนั้นมีดเหลือเล่มเดียวแล้ว
เออ
หัวตัดยาวขนาดนี้เลยปุ๊บผมเดินเนี่ยผมพี่ยืนอยู่เนี่ยผมเดินไปหาพี่ผมฟันเนี่ย ผมฟันเข้าไปเนี่ย ซึ่ง
เอ้ยก็ไม่รู้จักกันมาฟันทำไมอ่ะ
ก็เขาอยู่ตรงนั้นไงเขายืนอยู่ตรงนั้นไง ตอนนั้นมาฟันเลยผมฟันเลย
อายุราวๆเขาเดียวกันปะ
ใช่วัยรุ่น
พูดง่ายๆคือถ้าเป็นวัยรุ่นก็จัดการได้เลย
ได้เลย
ถ้าสมมติเป็นคุณลุงคุณป้ายืนอยู่ตรงนั้น
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ไม่โดน
ไม่โดนเพราะถือ
ดูดูดูอายุด้วย
ดูอายุด้วย
ดูอายุดูหน้าดูดูสไตล์ด้วย
อ๋อพูดง่ายๆคือดูทรงแล้ว
ดูทรง
แล้ว
ต้องดูทรงด้วย
เออ
เอ้ยใช่เว้ยเล่นเลยไม่รู้อะเล่นเลย
อืม อืม ถามจริงมีเออมีเหตุหรือว่ามีเรื่องไม่พอใจกับเด็กแถววัดคุดก่อนมาก่อนหน้านี้มา
เราเป็นโจทย์กัน
เอาไปโจทย์กันอยู่
ใช่เราโจทย์กันกับวัดคุด
อ๋อเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นโจทย์กันเนี่ยไม่ว่าจะเจอคนไหนถ้าส่งมันได้ปุ๊บก็จัดการเลย
จัดการเลยแต่ก่อนนะ
อืม
แต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่แล้วนะเออเมื่อก่อนใช่
เข้าใจเหตุการณ์ในแต่ก่อน แสดงว่าคนนั้นเนี่ยแม่งโคตรสวยเลยสิ
สวยไปเสียไปยืนนะตรงนั้นนะ
เสือไปยืน
ไม่รู้เพิ่งเพิ่งออกมายืนหรือเปล่า
อยู่ถูก พูดง่ายๆยืนถูกที่ถูกทาง
เออถูกเวลาด้วย
ถูกเวลา
ต้องนานต้องนานไม่มายืนแล้วก็ไม่รีบเข้าเว้ย ยังจะยืนอยู่ไม่รู้
เห็น เห็น
ยืนปล่อยของเปล่าไม่รู้
เขายืนปล่อยของ
กลางคืนใครจะยืนพี่เอาผมถามจริง
เออถ้ายืนเพื่อจะยืนทำอะไรนะ
ใช่ไหม พอเขาล้มไปผมฟันเสร็จเขาชักมีดนะ
เฮ้ยมีมีดด้วย
เขามีมีดนะ
แสดงว่าส่งมันใช่แล้วแหละอืมอืม
ใช่ถูกคนแล้วแหละแล้วแบบเขาชักมีดออกมานะเขาชักมีดออกมาแต่ไม่ทันแล้วโดนลุมแล้ว
เออ เออ เออ
โดนลุมแล้ว
อืม
โดนลุม ปุ๊บก็ออกมาเสร็จปุ๊บเสร็จคนนี้เสร็จผมก็ออกมา
ออกมาไปไหนต่ออีกอะ
ออกมาปุ๊บคือไม่รู้ตอนนั้นจะไปไหนแล้วเดี๋ยวเข้าซอยมินิราช เข้าซอยมินิราชผมไม่ได้ไปไหนแล้วเดี๋ยวเข้าซอยมินิราชแล้วก็ตัดออก ไปส่งไอ้ตี
อืม อืม
ใช่ไหมพอผมออกมาปุ๊บยังไม่ถึงซอยมินิราชนะจากวัดคุดนะผมออกมานะปุ๊บเลี้ยวโค้งมาขึ้นสะพานแม่งมีมอไซค์พี่ขับไนท์มาสองคน ผมก็ไม่รู้หรอกใคร
เออ
เออผมจอบอกเฮ้ยมานี่ดิ
เอออยู่ดีมาขับสะขับมา
เออเฮ้ยมานี่ดิ ไอ้นั่นก็บ้าพี่
มาด้วยเหรอ
แม่งวนรถกลับมา
โอ้ยเป็นกูเป็นพี่พี่ไม่มาหรอกจะมาทำไมอ่ะ
เออโอ้โหแล้วมอไซค์พวกผมมันต้องหลายคนต้องหลายคันหลายคนเลย
เออ แล้วอยู่
แล้วรีบมีดนะที่พวกพวกผมถือนะ ไม่มีนะแบบว่าเป็นเหน็บ ถือเนี่ย
ๆถือโชว์เลย
ถือโชว์ตลอดทางถือตลอดทาง
อืม
ไม่ต้องไปเหน็บ
แล้วมอเตอร์ไซค์คันนั้นก็กลับมาหา
กลับมาหา
แล้วไงต่อ
โดนเนี่ยพี่รออะไรอ่ะ
โอ้ยนี่มันกลับมาหาทีนแท้ๆเลยอ่ะ
ใช่โอ้โหมีดล้วนๆเลือก
อืม ถ้ามันถ้ามันขับไปก็รอดแล้ว
จบจบแล้วไม่โดน
อืมแล้วมันขับกลับมาทำไมมันโง่หรือมันอะไรอ่ะ
ไม่โดน ไม่รู้เขาเหมือนกันใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้
กลับมาเลยโดน
กลับมาเลยโดนเราก็นึกเด็กวัดคุดแต่เราคิดว่าแล้วเด็กวัดคุด
อ๋อยังไงก็เป็นเด็กวัดทุน
ยังไงก็ ใช่ว่าเข้ามาขนาดนั้น
ตอนนั้นมันกี่โมงอ่ะ
หุยมันดึกแล้วพี่
โอ้เอาพูดง่ายๆคือถ้าเป็นเด็กๆดีๆมันคงนอนไปหมดแล้วเนาะ
ใช่
ถ้ามันดึก
ถ้าคนปกติเขาอยู่บ้านหลับแล้ว
ๆเออ
ใช่ไหมไอ้นี่มันวัยรุ่นออกกลางคืนอ่ะพี่
แสดงว่าไม่ต้องไปโจทย์เราแน่นอน
ใช่โจทย์เราแน่นอนแต่เราแค่ไม่เห็นหน้ามันชัดๆว่าคือใคร
อืม อืม
เออแล้วผมก็ไม่ได้ลงไปนะผมก็นั่งอยู่บนรถอ่ะน้องๆก็จัดการกันผมก็นั่งดูบนรถบอกเฮ้ยปะ บอกเฮ้ยปะผมก็ขึ้นรถ
นี่ คำถามสุดท้ายก่อนจะจบ อี พี นี้ ตอนนั้นน่ะ มันทำด้วยแบบ ความคึกคะนองอ่ะ
ใช่
อยากเตือนอะไรเด็กๆสมัยนี้มั่ง
อยากเตือนสมัยนี้ก็อย่าไปพกมีดพกอะไรเจอใครก็ต้องไม่ต้องลงไปเช็คว่าเฮ้ยมึงเด็กช่างเปล่าโรงเรียนอะไรเฮ้ยมึงเด็กที่ไหนวะเฮ้ยมึงกวนตีนว่ะลงไปฟันเขาอะไรเงี้ยมันไม่ดีอย่าไปทำเลยบางทีทำแล้วตัวเราแม่งก็เสียใจผมยังเสียใจนะไปทำทีคนไม่รู้เรื่อง
อืม
แล้วก็ครอบครัวเขาก็เสียใจถ้ามีอะไรมาโดนจับเกมมาญาติเราก็เสียใจอีกอย่าไปทำเลยแบบนั้นนะมันไม่ดี
อืม
ฝากไว้ให้คิด
อืมไม่ต้องไปเช็คเนาะ
ไม่ต้องไปเช็คใครทั้งนั้นปล่อยเขาเขาจะทำอะไรจะแต่งสไตล์ไหนกวนตีนขนาดไหนก็ปล่อยเขา
อืม อืม มันเรื่องของเขาไม่ต้องเช็ค
เรื่องของเขาใช่ไม่ต้องไปเช็คใครทั้งนั้น
อืม เราไม่ใช่ทำงานอำเภอต้องไปเช็คคนนู้นคนนี้เขา
ใช่ <laughs> คัดกรองก็เรียกว่าคัดกรอง <laughs> เนี่ยคัดกรอง
คัดกรองเอาหน่อยคัดกรองไปเช็ค โอ้ยโชคดีนะ
<laughs> อืม
โชคดีนะที่บ้านพี่ไม่ได้อยู่บางอยู่แถวซอยวัดคุดเนาะ
<laughs> ตอนนี้เป็นเพื่อนกันหมดแล้วนะ เป็นเพื่อนกันหมดแล้ว
จริงเหรอ
จริงพวกผมคือตอนนี้โตแล้วตอนเด็กเนี่ยทะเลาะกันตลอดตอนนี้คือเป็นเพื่อนกันเจอหน้าคือกอดกันกินเหล้ากัน เป็นเพื่อนกันอยู่ข้างในอยู่ด้วยกันบ้านเดียวกัน
เออ ตีกันข้างนอกพอสุดท้ายไปอยู่ในคุกก็เป็นเพื่อนกัน
ข้างในก็ตีกันก่อน ตีกันแล้วตีจนจนสีกันอ่ะ
โอ้ อยู่ข้างนอกตีกันเข้าไปในตีกันจนได้สุดท้ายแล้วซีกัน
สีกันมาเป็นเพื่อนกันหมด
โคตรน้ำเน่าเลยอ่ะพูดตรงๆเนาะแต่ก็เข้าใจเนอะชีวิตของเด็กวัยรุ่นเนาะแต่ถ้า
เออ ใช่
ยังไงเราก็ไม่อยากอย่าไปเอาไปอย่างเลยเนาะเราใช้ชีวิตเป็นคนดีๆดีกว่าเนอะมีความสุขกว่ากันเยอะและที่สำคัญคือร่างกายเราก็จะได้ไม่ต้องมีแผลแล้วก็
ใช่ ใช่
มีอะไรอย่างอย่างอย่างที่คุณหนูเนาะจะเตือนอะไรสั้นๆกับ
ก็ฝากเยาวชนนะเยาวชนยุคนี้นะเด็กช่างด้วยอะไรด้วยเด็กวัดด้วยเด็กบ้านด้วยก็ดูแลครอบครัวดีกว่าไปหาเรื่องเขา มันเดือดร้อนทั้งหมด สังคมด้วยอะไรด้วย
อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนและที่สำคัญอย่าทำให้ครอบครัวเดือดร้อนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เดือดร้อนเพียงคนเดียวเท่านั้นเรายังมีครอบครัวแล้วก็จะมีคนที่รักเราแล้วก็ห่วงใยเรามันดูดูมีสาระเนอะ
ใช่ จะมีพี่บางคนเขาก็ได้ข้อคิดนะบางทีนะเราก็พูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยแต่เขาก็ฟังว่าเขาก็ไปคิด
อืม ใช่เพราะว่าแฟนคลับของคุณหนูมีเยอะเนอะรักคุณหนูก็ต้องฟังที่คุณหนูพูดด้วยเนาะวันนี้ขอบคุณคุณหนูฮกชุนนะครับ
ครับ
ขอขอบคุณยูสุคอลลาเจนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับอย่าลืมนะครับถ้าคุณอยากทานคอลลาเจนนึกถึงยูสุคอลลาเจนนะครับเพราะว่าทำมาจากเอ่อคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับที่เอามาจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็คอลลาเจน type two นะครับที่ทำมาจากปลาทะเลน้ำลึกนะครับผลิตภัณฑ์อันนี้เนี่ยได้รับการรับรองว่าใช้ได้ผลจริงๆแล้วนะครับราคาไม่แพงเลยแค่สามกล่องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอยากซื้อก็ใต้คอมเมนต์นะครับจะมีรายละเอียดของการซื้อการสั่งจองนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
เอาไงต่อวะเนี่ยเฮ้ยเอางี้เดี๋ยวไปบ้านแม่กู
อืม
ศาลายาไปตู้โทรศัพท์ก่อน ปั๊บแล้วขับไปหยอดเหรียญกดหาแม่แม่ แม่อยู่ไหน บอกอยู่บ้าน แม่เปิดประตูบ้านหน่อยเดี๋ยวผมจำบ้านไม่ได้
อืม
แม่ถามมากี่คนบอกมาเต็มเลยแม่ตัดสายทิ้ง <laughs>
มียูสุมียูสุมียูสุมีอะไรมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์มีไททูคอลลาเจนวิตามินซีมีสังกะสีมียูสุมียูสุเราชอบมียูสุมียูสุอร่อยดีมียูสุมียูสุดื่มได้ทุกวันมียูสุ
มียูสุคอลลาเจน อร่อยไม่เหม็นคาว สิทธิพิเศษวันนี้ ซื้อ สาม กล่องจากราคา สองพันสี่ร้อย บาท ลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อร่อยรสส้ม แถมมีคอลลาเจนเพปไทด์
และมี Type ทู คอลลาเจน
มียูสุ